สวัสดีครับ ผมโบชัยภูมินะครับ วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสนำเหรียญ ของหลวงปู่พรม อภิปญโญอดีตเจ้าวาดวัดสมบูรณ์มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ซึ่ง ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ผาวัดโนนทรายนะครับ เป็นลูกศิษย์รูปแรกนะครับ ที่หลวงปู่ผารับเป็นลูกศิษย์และได้รับการถ่ายทอดวิชาอาคมให้นะครับ ท่านได้เรียนวิชาอาคมจาก หลวงปู่ผานะครับ อยู่กับหลวงปู่ผารับใช้ปฏิบัติรับใช้หลวงปู่ผามา ถึง 7 ปีนะครับ ซึ่งนี่เป็นเหรียญของท่านนะครับ ถึงขนาด หลวงปู่ผาท่านเอ่ยปาก ออกชมหลวงปู่พรมเองเลยครับว่าศิษย์รูปนี้ท่านเก่งนะครับ เก่งมากนะครับ ตามที่ผู้เฒ่าผู้แก่เล่า ให้ฟังนะครับ ซึ่งเอกลักษณ์ของเหรียญนะครับเป็นรูปไข่นะครับ เป็นองค์หลวงปู่พรม อภิปญโญนะครับ นั่งเต็มองค์เป็นประธานอยู่ข้างหน้าเหรียญนะครับ และมีอักขระ ล้อมรอบนะครับ รอบตัวท่านนะครับ แล้วก็เขียนคำว่ารุ่นหนึ่งอยู่ ข้างล่าง นะครับ สำหรับ ด้านหลังเหรียญนะครับ หลังเหรียญเป็นพระอุโบสถนะครับ เป็นพระอุโบสถนะครับ เขียนข้างล่างว่าหลวงปู่พรมนะครับ อภิปญโญฉายาท่านนะครับ วัดสมบูรณ์ ตำบลหนองข่า อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมินะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ ฉลองพระอุโบสถของวัดสมบูรณ์นะครับ เป็นเนื้อทองแดงกะไหล่ทองทั้งหมดนะครับ จัดสร้างเนื้อเดียวและเป็นเหรียญรุ่นเดียวของท่านนะครับ เนื้อทองแดงกะไหล่ทองนะครับ จำนวนจัดสร้างตามข้อมูลนะครับ 5,000 เหรียญ นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่น่าใช้นะครับ ขนาดหลวงปู่ผาท่านเองยังเอ่ยปากชมนะครับว่า หลวงปู่พรมลูกศิษย์ท่านนี้ท่านเก่งนะครับ อนาคตสามารถใช้แทนเหรียญของท่านได้นะครับ เพราะท่าน ก็ไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับ ไม่งั้นหลวงปู่ผาเองไม่เอ่ยปากออกชมนะครับ นี่คือ เอกลักษณ์ของเหรียญของหลวงปู่พรมนะครับ นี่เรามาชมกันนะครับว่า ใบหน้าหลวงปู่เป็นไงครับ เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ อาจจะสู้แสงไฟนะครับ นี่คือใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ ท่านจะใส่แว่นนะครับ ท่านจะใส่แว่น คองชุด เต็มเลยนะครับ คองชุดเต็มเลย นี่ครับตัวหนังสือ ตัวอักขระเลขยันต์อยู่ล้อมตัวหลวงปู่พรมนะครับ เป็นตัวอักขระที่ท่านลงใน ตะกรุดคาดเอวนะครับ ที่เราใช้กันอยู่ นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นอักขระ2ตัวอยู่ข้างบน หลังคาโบสถ์นะครับนี่ครับ วัดสมบูรณ์ตำบลหนองข่า อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมินะครับ หลวงปู่พรม อภิปญโญ ขนาดครูบาอาจารย์ท่านยังเอ่ยปากออกชมว่า เก่งไม่ธรรมดาก็ สามารถใช้แทนเหรียญหลวงปู่ผาได้เลยนะครับ ประสบการณ์ก็ เป็น ปากต่อปากของคนพื้นที่นะครับ และผู้ที่นำไปใช้นะครับ เรื่องแคล้วคลาดอยู่ยงคงกระพัน มหาอุดพูดผีปีศาจนะครับ แค่ได้ยิน ชื่อของท่านนะครับ ผีก็ออกแล้วนะครับหลวงปู่พรม นี่นะครับ เหรียญนี้ก็จะมีเส้นเสี้ยน ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับ เป็นเสี้ยน สายฝนนะครับท่านก็เรียกเส้นสายฝน วิ่งทั่วเหรียญนะ เหรียญราคาเบาน่าใช้นะครับ นี่ครับ ก็นำมาให้เพื่อนๆได้สะสมศึกษาแบ่งปันความรู้กันนะครับว่า ที่ไปที่มาเหรียญของท่านเป็นยังไงท่านเป็นลูกศิษย์ของใครนะครับ สำหรับวันนี้นะครับขอฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ